เวลาที่เจอคนที่อารมณ์เสียหงุดหงิดนะครับหลวงตา
เราก็หงุดหงิดไปด้วยแหละ ต้องเห็นคนป่วยนะทุกยังเศร้าเลย
ครับ
ใช่ไหมแต่มันนิดเดียวนะเนี่ย ขึ้นเราเห็นทางตาปั๊บเนี่ยเห็นเขาผิดปกติเราก็มีความรู้สึก ไม่ไม่สบาย แต่มันแป๊บเดียว นี่คือความรู้สึก
ครับ
ถ้าเรามีล่ะ ถ้าเราบันทึกไว้มีล่ะคลื่นเดียวกันล่ะ มันต่อกันไหม คิดง่ายๆเลยไม่ต้องไปคิดยากให้มันเสียเวลานั่นคือสายใยแห่งกรรม รู้หรือเปล่าว่าทำกรรมอะไรไว้ในโลกเนี่ย ไม่รู้ ใช่ไหมเออ แต่เวลาไปไหนทำไมรู้มีความรู้สึกว่าคุ้นเคยล่ะ
อืม ครับ
เหมือนกันมันมีทั้งกรรมดีและไม่ดี ถ้าไปในสถานที่ทำกรรมไว้ไม่ดีอ่ะดันไปฆ่าเขาตรงนั้นแล้วมันภูมิมันดึงตกตรงนั้นถามว่ามันจะเล่นเราไหม
อืม
มันเล่นแน่นอนเลย
ครับ
ถ้ามีจังหวะมันเล่นนะแต่ถ้าเราอยู่กับพระล่ะ อยู่ขึ้นกับ ของพระล่ะ มันเล่นไม่ได้ เพราะตอนนี้อารมณ์เป็นทุกข์อยู่
ครับ แต่อย่างเขาบอกว่าคนที่เขาเจอที่เขาหงุดหงิดอารมณ์เสียเนี่ย แต่คนนั้นก็เป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระ ทำไมเขายังถึงมีอารมณ์ แบบนี้ใส่เราตลอดเนี่ย
ก็ถูกละ เพราะมันเป็นคลื่นของกรรมมันมาไง
กรรมกันมา
ใช่
ครับ
กรรมในอดีตที่เอาเอาชาตินี้แหละ เคยไม่ถูกกับเพื่อน ได้ยินชื่อมันยังเคืองเลย สิบปีมาแล้วยังเคืองเลยที่ดูเลย มันเป็นสายใยเข้าใจไหม เห็นหน้าแวบๆคล้ายๆกันยังเคืองเลยเอ้ย พอไม่ใช่ก็เออคลายแล้ว
ครับ
ใช่ไหมล่ะ นี่ ปัจจุบันมันดึงอดีตก็บอกแล้วไง
อ๋อ
ถ้าจะเบรกมันก็คือนี่แหละคืออยู่กับพระเนี่ยอยู่กับฐานกรรมฐาน
ครับ
ครูบาอาจารย์ท่านก็อยู่ตลอดเวลาแหละไม่ ไม่ใช่ระวังนะเดี๋ยวหลวงตาจะ เจาะนู่นเจาะนี่เขาไม่เจาะ ไม่เจาะทำไมเขาอยู่กับคลื่นของบุญไม่ดีเหรอเอาบุญมาแล้วแจกไปไม่ดีกว่าเหรอ
ครับ
ใช่ไหมจุว่าไหมเอา
<chuckles>
ทำจนมันชินอ่ะ ถ้าทำนานๆเข้ามันก็ชินไปเรื่อยๆมันก็เพลิน
ครับ หลวงตาบอกเรามีรูปนามเราทำได้ตอนที่เราเป็นมนุษย์เท่านั้นครับ
โอ้ย พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันในร้อยปีเนี่ย มันแป๊บเดียวนะ หลวงพ่อท่านว่าแป๊บเดียวนะ ประมาทไม่ได้นะ
ครับ
ไอ้ความตายเนี่ย มันไม่รู้ว่า <laughs> อายุเราประมาณเท่าไหร่ อยากอายุยืนไม่ยากหรอก ทรงอารมณ์ให้ดี คลื่นของความดีประคับประคองเขาเรียกว่าบุญรักษานะ ครูบาอาจารย์อยากให้บุญรักษาก็จิตมีเป็นบุญไง ไม่เห็นยากเลย ใช่ไหม ก็เตรียมตัวตายนะ เตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิด
ครับ แล้วบุญจะรักษาทุกคนไหมครับหลวงตามันมีคน
ถ้านึกก็รักษาอยู่ถ้าไม่นึกท่านก็ไม่รักษา
ครับ
นึกสิ่งไหนสิ่งนั้นก็มาที่เราแหละ นึกบ่อยๆก็ชิน
นึกสิ่งไหนสิ่งนั้นก็มาที่เราครับ
โธ่ คลื่นเหล่านั้นมันก็ต่อกันไปเรื่อยๆถ้านึกบ่อยๆถ้าภาวนาบ่อยๆเหมือนตู้อยากไม่เกิดเนี่ยหลวงพ่อก็ว่าเองจดจ่อกับพุทโธ
ครับ
เข้าถึงอะไรเองก็ไม่เกิดมัน แต่เรายังเกิดอยู่ เราก็เลยมีธัมโมสังโฆ
ครับ
เราก็มีจักรพรรดิต่อไปอีก
การที่เราเห็นกายทิพย์ของตัวเองนะครับหลวงตา ทำไมถึงเห็นและกายทิพย์คืออะไรนะ
กายทิพย์คือตัวเราเนี่ยแหละทุก
ครับ
เวลาบางครั้ง นั่นคือตัวเราจริงๆที่มันออกตายมันก็โดนเผาตัวนั้นตัวนี้มันเผาไม่ได้
ครับ
มันเป็นอธิสมานกาย เป็นวิญญาณเป็นผีเผาไม่ได้ มันเป็นตัวเราจริงๆแล้วเราก็จะรู้เราเอ้ยทำบุญอะไรทำบาปอะไรก็ในโลกรู้หมดแหละ
ครับ
เพราะเป็นนามธรรม
อย่างรูปร่างของกายทิพย์นะครับหลวงตามันก็จะเหมือนกับร่างร่างปัจจุบันของเราเนี่ยครับ
เหมือนกันแต่ว่าความสว่างหรือความมืดหรือความมัวมันอยู่ที่บุญ
ครับ
มันอยู่ที่สายใยแห่งกรรม
อืม
ทั้งดีหรือไม่ดี
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเกิดใหม่แล้วเราก็มีรูปร่างหน้าตาใหม่แล้วเนี่ยครับ
ใหม่ๆแต่จิตเดิม
จิตเดิม
คนที่เปลี่ยนเป็นหญิงเป็นชายก็เหมือนกันเปลี่ยนโดยกรรม กรรมตัดรอนกรรมบีบคั้น กรรมมันดึงไป สายใยแห่งกรรม โอ้ มันไม่ใช่ธรรมดาที่จะต้องไม่ฝึกนะท่านบอก ถ้าพิจารณาเนี่ยไม่ฝึกไม่ได้เลย ไม่ฝึกชาตินี้วันนี้พรุ่งนี้มะรืนชาติหน้ามันก็ไม่ฝึกอีกทีอ่ะ